รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องของการรักษาศีล แปดรักษาศีลห้า โดยเฉพาะเรื่องของ การแสดง เจตนารมณ์ กล่าวคำสมาทาน รักษาศีลที่เรียกว่าสมาทานวิรัตก็คือกล่าวคำสมาทานต่อหน้าผู้ทรงศีล อย่างที่บอกก็คือศีลห้าเนี่ยรักษาได้สองแบบก็คือกล่าวคำสมาทานต่อหน้าผู้ทรงศีลก็ได้ ตั้งกุศลเจตนาที่จะงดเว้นด้วยตัวเองก็ได้ ส่วนศีลแปดนั้น ต้องกล่าวคำสมาทาน ว่าตามต่อหน้าผู้ทรงศีลเท่านั้น โดยเฉพาะศีลห้าเนี่ยที่อยากจะให้ คฤหัสถ์ญาติโยมคนทำมาหากินได้ ศึกษาให้ละเอียดเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากว่า ญาติโยม ผู้ครองเรือนเนี่ยมี ฐานะมีอาชีพ แตกต่างกันไป เอ่อ ท่านจึงวางหลัก ในการสมาทานรักษาศีลห้า ให้ คนที่มีกุศลเจตนาจะสมาทานรักษาศีลห้าเนี่ยมีความสบายใจตั้งแต่แรก นะ โดย ใส่ข้อความไว้ในคำสมาทานว่ามะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา จามะทุติยัมปิตติยัมปิก็ว่าไปเหมือนกัน ความหมายก็คือว่า ข้าพเจ้า ขอศีลห้าพร้อมกับสรณะสาม เพื่อรักษา แยกแยกข้อไปคำว่าวิสุงวิสุงเนี่ยแปลว่ารักษาแยกเป็นข้อข้อ นะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ คำว่ารักษาแยกเป็นข้อข้อก็หมายถึงว่า ไม่เอามารวมกันข้อไหนได้ ข้อไหนรักษาได้สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็เป็นข้อนั้นข้อไหนขาดนะข้อนั้นก็ขาดไปข้ออื่นยังอยู่ไม่เอามารวมกัน ไม่เหมือนกับศีลแปดนะศีลแปดเนี่ยศีลแปดศีลสิบเนี่ย คำกล่าว ขอศีลเนี่ย จะไม่มีคำว่าวิสุงวิสุง ก็คือไม่มีการรักษาแยกเป็นข้อข้อ นั่นก็หมายถึงว่าในตำราท่านก็ก็จะบอกว่าหมายถึงว่าข้อ ข้อหนึ่งขาดข้ออื่นขาดหมด ข้อข้อสองขาดข้ออื่นก็ขาดหมดอย่างนี้คือคือข้อไหนขาด ก็ขาดทั้งหมดเพราะว่า ไม่ได้รักษาแยกเป็นข้อข้อเพราะฉะนั้นท่านจึงกำหนดว่าให้ สมาทานรักษาต่อหน้า ผู้ทรงศีลแล้วก็ ให้ ทำเฉพาะกรณีที่ เราประสงค์จะถือปฏิบัติเข้มข้นเท่านั้นนะไม่ไม่ใช่เป็นกรณีที่จะปฏิบัติทุกๆวันเหมือนกับศีลห้าศีลแปดเนี่ยไม่ศีลแปดศีลสิบเนี่ยไม่เหมือนกับศีลห้าเป็นกรณีพิเศษที่ประสงค์จะถือเคร่ง อ่าเพราะฉะนั้นก็ก็กำหนดเอาไว้เอาไว้ว่า มีไม่ไม่มีทางเลือกมากคือต้องต้องถือเคร่งจริงๆ นะปลีกเวลาแล้วไปไปถือเคร่งจริงๆแต่ศีลห้าเนี่ยเป็นศีลที่ อยู่ในชีวิตประจำวันเป็นนิจศีลนะพูดง่ายๆที่เรานิยมว่านิจศีลนิจศีลก็คือเป็นศีลที่ต้องรักษาอยู่เป็นนิจ อยู่กับตัวเราเพราะฉะนั้นท่านก็ ให้ ทุกคนเนี่ยมีโอกาส ได้บุญได้กุศลจากการรักษาศีล เสมอเหมือนกันหมดเอาได้ ได้ทั้งห้าข้อก็ได้บุญได้กุศลมาก สมบูรณ์บริบูรณ์นะ ได้ได้สี่ข้อเอาบุญกุศลที่เกิดจากการรักษาศีลก็ลดลงมาหน่อยอย่างเนี้ยได้ข้อเดียวก็ถือว่าได้บุญก็ได้ได้ข้อนั้นนะก็เราก็อนุโมทนาชื่นชมยินดีตัวเอง กับข้อนั้นที่เรารักษาได้ การที่บอกเมื่อกี้นี้ว่า ข้อจำกัดของญาติโยมคนทำมาหากินเนี่ยมัน มีข้อจำกัดหลายอย่างมีฐานะมีอาชีพแตกต่างกันออกไป แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนี่พระพุทธศาสนาก็ถือว่าทุกคน ไม่ว่าจะมีฐานะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่มีโอกาส เข้าถึงความดีได้บุญได้กุศลจากความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมด นั่นก็คือบุญเกิดจากการทำคุณงามความดีแม้จะมีอาชีพที่ ไป ยุ่งกับชีวิตของสัตว์อื่นอยู่เนืองเนืองแต่ว่า ก็มี สิทธิ์ได้บุญได้กุศลได้คุณงามความดีจากการรักษา ศีลห้าข้ออื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำลายชีวิตสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะท่านก็เลย วางหลักว่าให้ รักษาแยก เป็นข้อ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 ไหนขาด ก็ขาดเฉพาะข้อนั้นข้ออื่นยังอยู่ แล้วก็ขาดไปแล้วประสงค์จะ ตั้ง กุศลเจตนารักษาด้วยตัวเองก็ทำได้ทุกขณะก็คือมี starting point อยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือวิธีการ รักษาศีลเป็นข้อศีลห้าศีลแปด ก็มีทั้งส่วนที่เหมือนกันและแตกต่างกัน อย่างนี้ทีนี้ในการ รักษาศีลเนี่ย ท่านมีคำที่ นิยมพูด คู่ ไปกับการรักษาก็คือปริปุณณังปริสุทธังบริสุทธิ์บริบูรณ์ ความหมายก็คือว่า บางทีเรารักษาได้บริสุทธิ์ไม่ขาดนะแต่มันไม่ค่อยบริบูรณ์ คำว่าไม่ค่อยบริบูรณ์เนี่ย มีสองนัยยะก็คือในข้อนั้น อย่างเช่นในข้อ ในข้อในข้อหนึ่งนี่แหละ ศีลห้าข้อหนึ่งเนี่ย ไม่ขาดรักษาไม่ขาด เรารักษาได้ไม่ได้ทำลาย แต่ว่า เรา อาจจะมี ความไม่เรียบร้อยบางอย่างเช่นไปไปเบียด เบียนสัตว์นะ ไป ทำให้เขาเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ฆ่าแต่ว่าทำให้สัตว์อื่นทำให้คนอื่น เดือดร้อนไม่สบายใจอย่างเนี้ยนะเหมือนกับ ไปทำให้เขา มีสุขภาพ ใจ ไม่ค่อยดีนะได้รับบาดเจ็บอย่างนี้นะ มันก็ไม่ครบองค์ประกอบ ศีลห้าก็ยังอยู่เพราะว่าไม่ได้ฆ่าเขา ไม่ได้ฆ่าสัตว์ยังอยู่ยังบริสุทธิ์อยู่แต่มันไม่บริบูรณ์นะ อันนี้นัยยะที่หนึ่งคำว่าบริสุทธิ์แต่ไม่บริบูรณ์ อีกนัยยะที่สองกว้างออกไปกว่านั้นก็คงจะหมายถึงว่า สมาทานตั้งกุศลเจตนาที่จะรักษาได้ห้าข้อแต่ว่ามันได้สองข้อได้หนึ่งข้อได้สามข้อ นะมันบริสุทธิ์ไม่ครบถ้วนทั้งห้าข้อตามที่ตั้งเจตนาเอาไว้อันนี้ก็ถือว่า บริสุทธิ์เหมือนกันนะเป็นบางข้อแต่ว่ามันไม่บริบูรณ์ไม่ครบห้าข้อ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ จะปรากฏคำนี้ปริปุณณัง ปริสุทธัง ควบคู่ไป กันอยู่เนืองๆในเรื่องของการรักษาที่ให้ดูกรณีตัว บางข้อก็ได้ เรื่องเกณฑ์การละเมิด ศีล แปดศีลห้าศีลแปดศีลสิบเนี่ยอายกตัวอย่างกรณี ข้อที่หนึ่งเนี่ย ศีลข้อปาณาติบาตมีเกณฑ์ละเมิดอยู่ห้า มีเกณฑ์ละเมิดอยู่ห้าอย่างนี้ หนึ่งสัตว์มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลายนะมี อยู่ในนิยามของอยู่ในคำว่าสัตว์มีชีวิตทั้งนั้นนะ นะ สัตว์ทุกประเภทนะ ไม่มีข้อยกเว้นอ่ะหนึ่งสัตว์มีชีวิต สองเราเนี่ยรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตคือเรารู้ด้วยนะว่าเป็นสัตว์มีชีวิต สามมีเจตนาหรือมีจิตคิดจะฆ่า มีจิตคิดจะฆ่า สี่มีความพยายามฆ่าแล้วก็ห้าสัตว์ตายด้วยความ พยายามนั้น ครบทั้งห้าข้อเนี่ยศีลขาด ศีลขาด นะ ครบห้าข้อในศีลขาด สัตว์มีชีวิตรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าก็คือมีเจตนามีเจตนาที่จะฆ่า นะมีความพยายามฆ่าแล้วก็สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น ซึ่งคำว่า พยายามฆ่าเนี่ย ท่านหมายรวมถึงการฆ่าด้วยตัวเองแล้วก็สั่งคนอื่นไปฆ่าด้วยนะมันมันมันครอบคลุมอยู่ในนั้นทั้งหมดนั่นแหละนะพยายามฆ่าแล้วก็สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น ครบห้าเนี่ยศีลขาด ถ้าไม่ครบล่ะ เช่นว่าเรา เป็นสัตว์มีชีวิตเราไม่รู้ว่าเป็นสัตว์มี ก็ สัตว์มีชีวิตเรารู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตเนี่ยไม่มีจิตคิดจะฆ่า อ่าแล้วก็ไม่ไม่พยายามฆ่า แต่ว่าเผลอไปเหยียบสัตว์ตาย อย่างนี้นะ ก็คือรู้ รู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตอยู่ อ่า สัตว์มีชีวิตรู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิตนะไม่มีจิตที่จะฆ่าคือไม่มีเจตนาที่จะฆ่าแล้วก็ไม่มีความพยายามด้วยนะ แต่มันเผลอนะไปเหยียบ หรือไปทับหรือไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตาย แต่อย่างนี้ไม่ศีลไม่ขาดแต่ว่า อาจจะอยู่ในข่ายของทะลุนะทะลุนี่มันจะหนักกว่ากว่ากว่าด่างกว่าพร้อยหน่อยนะนะน่าจะรองน่าจะรองรองจากขาดนี่แหละทะลุเนี่ยนะทะลุนะ อ่า อ่าทะลุ อ่าหรือหรืออ่า ไม่ไม่ครบนะบางบางเรื่องที่มันไม่หนักเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ทะลุเป็นพร้อยก็มีด่างก็มี อ่าอันนี้ก็นี่อันนี้ก็คือเกณฑ์การ อ่าล่วงละเมิด อ่าศีลแต่ละข้อก็ก็ก็มีองค์ประกอบว่าละเมิด อ่าแล้วมีความผิดระดับไหนเนี่ยนะเกิดเกิดเกิด อ่า ศีลบกพร่องไม่บริสุทธิ์เนี่ยระดับไหนระดับที่มันขาดไหม อ่าระดับที่มันทะลุไหม ระดับที่มันพร้อยไหมระดับที่มันด่างไหมซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกนะในคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกว่า ถ้าไม่ครบทั้งห้านี่ อ่า กี่ข้อถึงถือว่าทะลุ กี่ข้อถึงถือว่าพร้อย กี่ข้อถึงถือว่าด่างอ่าก็คงจะอ่าพูดรวมๆกันไปพอเข้าใจได้ว่าถ้า ถ้ามันมีแค่อ่า สามข้อแล้วก็ เข้าเกณฑ์สามข้อแล้วก็เป็นข้อที่ สมเหตุสมผลนะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคือสัตว์มีชีวิตเนี่ยก็รู้ว่าสัตว์มีชีวิตแต่ว่าไม่ไม่คิดจะฆ่าแล้วก็ไม่พยายามแต่ว่า มันตาย ทำให้สัตว์ตายด้วยอุบัติเหตุ อันนี้น่าน่าจะเป็น เรื่องไม่ด่างก็พร้อยไม่ไม่พร้อยก็ทะลุละนะไม่พร้อยก็ทะลุละ ก็ก็น่าจะเป็น อย่างนี้นะข้ออทินนาทานก็เหมือนกันนะ นะ ทรัพย์มีเจ้าของเรารู้ว่าทรัพย์มีเจ้าของมีจิตที่จะลักพยายามลักลักมาได้ด้วยความพยายามนั้นเนี่ยครบห้าเนี่ยขาด นะถ้าไม่ครบห้า ไม่ทะลุก็ด่างไม่ไม่ไม่ด่างก็ไม่ด่างก็พร้อยไม่พร้อยก็ทะลุนะก็ พิจารณาในรายละเอียดกันเราก็ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้สมเหตุสมผลเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ก็ได้แต่ว่าในชั้นนี้เอาเอาประเด็นเอาประเด็นหลักๆว่า ถ้าถ้าศีลขาดเนี่ยก็ทำครบทั้งห้า องค์ประกอบ นะห้าทั้งห้าเกณฑ์ถ้าไม่ครบเนี่ยไม่ด่างก็พร้อยไม่พร้อยก็ทะลุ อย่างนี้นะอันนี้เป็น เพิ่มเติมทีนี้เป็นเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ ควรรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยเหมือนกัน นะแล้วก็ถามกันมากอยู่ว่า ไอ้ศีลขาดกับบาปเนี่ย มันเกี่ยวข้องกัน แค่ไหนเพียงไรนะ ศีลขาดกับบาปเนี่ยเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่แค่ไหนเพียงไร เออเป็นเรื่องที่ทั้ง มีความ สัมพันธ์กันโดยตรงและไม่สัมพันธ์กัน มีมีทั้งส่วนที่ เป็นอันเดียวกันและส่วนที่ต่างกันอยู่ แต่ศีลขาดก็คือเข้า เกณฑ์ครบห้าข้อเนี่ยขาดนะก็คงไม่พูดถึงเรื่องของด่างพร้อยทะลุละเอาเอาว่าขาดก็แล้วกันเอาเฉพาะประเด็นขาดเนี่ยอย่างเช่นศีลข้อปาณาติบาตเนี่ย นะครบห้าเกณฑ์เนี่ยคือขาด นะสัตว์มีชีวิต รู้ว่าเป็นสัตว์มีชีวิต มีจิต คิดจะ ฆ่า พยายามฆ่าแล้วก็สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้นอย่างนี้ขาด ทีนี้บาป บาปบาปมากหรือน้อยบาปบาปแน่นอนอ่ะศีลศีลขาดเนี่ยบาป บาปแน่นะ อ่า ทีนี้มากหรือน้อยเนี่ย ในคัมภีร์ท่านว่าเอาไว้ ท่านว่าเอาไว้อย่างนี้นะ เป็นคัมภีร์ชั้นหลังไม่ใช่พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ชั้นหลังๆมาแล้วก็รู้จะปรากฏ ชัด แน่ใจก็คือในคัมภีร์มังคลัตถทีปนี ซึ่งแต่งโดยพระพระมหาเถระชาวล้านนาเป็นคัมภีร์โบราณของไทยเหมือนกันมังคลัตถทีปนีเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ มีความสำคัญและก็เชื่อถือได้เหมือนกัน อาศีลขาดเนี่ยอายกกรณี ข้อปาณาติบาต ขาด ขาดด้วยบาปด้วยนะอ่า ทีนี้บาปมากบาปน้อยเนี่ยท่านพูดน่าสนใจเอาไว้อย่างนี้ นะ เจตนาแรงกล้า ในการฆ่าเนี่ยถ้ามีเจตนาแรงอันนี้บาปมาก เจตนาไม่แรงคือเจตนาอ่อนเนี่ยบาปน้อยเออก็ลองไปนึกว่าอันไหนมันเจตนามันแรงอันไหนมีเจตนาอ่อนเออท่านก็ว่าไว้เออเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ยกตัวอย่างชัดๆเท่านั้นแหละเจตนาแรงก็น่าจะหมายถึงว่า มีความเครียดแค้นมาก นะมีความเครียดแค้นมาก มีโทสะ มีโทสะมูลมาผสมโรงอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเจตนาที่จะฆ่าให้ตายเนี่ยมันแรง นะ ถ้าไม่มีโทสะมาผสมโรงเนี่ยก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของการฆ่าสัตว์เพื่อเอามากินเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะ อันนี้อันนี้ พอสมเหตุสมผลนะน่าจะพอสมเหตุสมผลก็คือ พวกชาวไร่ชาวนาชาวบ้านทั่วไปที่ เขาดำรงชีวิต ตามธรรมชาติอ่ะบางทีสัตว์ป่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยนะพวกนกหนูอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีก็เป็นอาหารของชาวบ้านนะนะเขาเขาก็เจตนาอย่างเนี้ยนะ บางทีก็มันไม่ใช่เจตนาที่จะฆ่าเพื่อฆ่าหรอกนะเจตนาที่จะฆ่าไปเพื่อเป็นอาหารอย่างเนี้ยก็อาจจะอยู่ในข่ายของว่าเจตนามันอ่อน แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเจตนามันแรงก็มีโทสะมาผสมโรงด้วย อย่างเนี้ยนะบาปมาก แต่เจตนาอ่อนเนี่ยบาปน้อย นะศีลขาดเหมือนกันแต่บาปมากบาปน้อยเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อ่าอีกข้อหนึ่งก็คือสัตว์มีคุณมากเนี่ยไปฆ่าสัตว์มีคุณมาก อ่าบาปบาปมากนะสัตว์มีคุณน้อยอ้าวบาปน้อยอันอันนี้จะไม่แจกแจงรายละเอียดนะเดี๋ยวจะหาว่าแบ่งแยกนะแต่ว่าท่านก็ว่าไว้กว้างๆว่ามีคุณมากบาปมากมีคุณน้อยบาปน้อยนะ สัตว์ร่างใหญ่บาปมากสัตว์ร่างเล็กบาปน้อยอย่างนี้นะ พยายามมากบาปมากพยายามน้อยบาปน้อย กรณีไหนล่ะน่าจะเหมือนกับกรณีที่เราไปฆ่าสัตว์บางชนิดที่ เป็นสัตว์ที่จะตายยากสักหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปฆ่าเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมาก นะใช้ความพยายามมากใช้คนมากใช้กำลังมากอะไรอย่างเนี้ยนะ บางสัตว์บางชนิดเนี่ยมันก็ตายยากละฆ่ายากอ้าวพยายามมากยิ่งตายยากก็ยิ่งพยายามมากพยายามมากบาปมากนะ อ่าพยายามน้อยบาปน้อย และอันสุดท้ายนั้นบอกว่าการฆ่านั้นมันมีผลกระทบในวงกว้างหรือวงแคบ ถ้ามีผลกระทบในวงกว้างบาปมากมีผลกระทบในวงแคบ บาปน้อยนะท่านก็จะว่าไปอย่างอันนี้เป็นเกณฑ์นะ เสริมเพิ่มเติมเป็นการ ให้ความรู้ เกี่ยวกับศีลขาดกับบาปเนี่ย มีความ สำคัญ อย่างนี้ทีนี้สไลด์สุดท้ายในใน อาทิตย์นี้เนี่ยอยากจะให้ความรู้เรื่องของศีลที่มันละเอียดขึ้นไป นี่ว่ากุศลกรรมบท สิบ มีทั้งส่วนที่สัมพันธ์เหมือนกันกับศีลห้าศีลแปดศีลสิบมีทั้งส่วนที่ มันแตกต่างกันออกไปที่มันละเอียดที่แตกต่างละเอียดขึ้นไปอีกก็คือ ก็คือเรื่องของ วจีสุจริตเนี่ย ท่านศีลท่านไม่ได้ ให้ เว้นเฉพาะพูดเท็จเท่านั้นนะ นะ วจีสุจริตท่านหมายถึง พูด ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อด้วย นะ ส่วนศีลห้าข้อที่ที่สี่เนี่ยท่านมุ่งถึงการพูดเท็จโกหกอย่างเดียว แต่ในวจีสุจริตในกุศลกรรมบถสิบเนี่ยวจีสุจริตท่านหมายถึงสี่อย่าง อย่างที่ปรากฏบนจอนั้นก็คือเว้นพูดเท็จเว้นพูดส่อเสียดเว้นพูดคำหยาบเว้นพูดเพ้อเจ้อด้วยและที่สูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือท่านพูดถึง ฐานรากเดิมเลยคือมโนสุจริต นะกายสุจริตวจีสุจริตเนี่ยท้ายที่สุดมันมาจากมโนสุจริตถ้ามีมโนสุจริตก็เป็นผลทำให้วจีสุจริตกายสุจริตสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ มโนสุจริตจัดเป็นศีลเหมือนกันเป็นศีลที่มันละเอียด ขึ้นไปอีก วันนี้ก็เป็นธรรมะเสริมกล่อมเกลาจิตใจ ให้ มี ภาวนามยปัญญาเพิ่ม ขึ้นไปอีกนะ
เยาวชนคืออนาคตของชาติกำลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆ มากมาย จากความไร้เดียงสารู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือด้วยปัจจัยอื่นๆ โดยเฉพาะการแสดงออกทางภาษาที่รุนแรง และการแสดงความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ Hate Speech
ในยุคที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศต่างๆ จากทุกสารทิศทั่วทุกมุมโลก สามารถถ่ายทอดส่งต่อกันได้อย่างไร้ขีดจำกัด ส่งผลให้การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาแบบไร้พรมแดน ผ่านระบบเครือข่าย ท่ามกลางความง่ายสะดวกและรวดเร็วของเทคโนโลยีดังกล่าว เรากลับพบเห็นการใช้ Hate Speech ของเยาวชน อันเป็นพฤติกรรมการแสดงออกที่มุ่งสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น ซึ่งนับวันจะมีอิทธิพลและเป็นสิ่งเร้าต่อพฤติกรรมเชิงลบ
ในสังคมไทยทุกวันนี้ เรากำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์ท่ามกลางความรุนแรง ความรุนแรงที่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็จะออกมาทั้งในแนวทางของการรุนแรงในวาจา รุนแรงในการกระทำก็ส่งผลให้สังคมไทยของเราไม่มีความสุข มีความสุขน้อยลง
การพูดสื่อความหมายที่สร้างความเกลียดชัง อาจมาในรูปของการเหยียดหยามศักดิ์ศรี ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ตลอดจนยุยงส่งเสริมให้เกิดความรุนแรง และโดยเฉพาะความเกลียดชังบนโลกออนไลน์ เราจึงเห็นปรากฏการณ์ที่การพูดให้เกลียดชัง Hate Speech เป็นชีวิตวิถีใหม่ ภายใต้สังคมดิจิตัล ที่ทุกคนสามารถเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้ส่งสารได้ในเวลาเดียวกัน โดยเฉพาะโลกไซเบอร์ หรือโลกเสมือนจริง ที่กำลังได้รับความสนใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นช่องทางที่เอื้อให้เกิดเสรีภาพในการพูด การแสดงออก การที่ไม่เห็นตัวตนแบบซึ่งหน้า ทำให้ขาดความเกรงใจ กล้าที่จะใช้คำพูดที่รุนแรงคำหยาบคาย ซึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูด แต่เมื่ออยู่ในโลกออนไลน์กลับทำได้
การผันแปรของโลกเราที่เต็มไปด้วยสื่อสารเทคโนโลยี สามารถที่จะสื่อสารได้ทุกช่องทางดังคำที่ว่าผู้ใดครอบครองสื่อผู้นั้นครอบครองโลก เด็กๆและเยาวชนได้ซึมซับความรุนแรงผ่านสิ่งเหล่านี้กันทุกวัน
หากมองให้ลึกลงไปจะพบว่า Hate Speech เป็นการสะท้อนภาพภายในจิตใจของผู้พูด การทำความเข้าใจ อดทนฟังหรือสังเกต จะช่วยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใต้คำที่เต็มไปด้วยความรุนแรงเหล่านั้นได้
การแก้ปัญหา Hate Speech ในเยาวชน ควรเริ่มต้นจากจุดใด ใคร และอย่างไร
ก็ต้องเริ่มจากครอบครัวนะคะ ให้ผู้ปกครองชี้แนะแนะนำในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่ผิด แล้วก็ไม่ปล่อยให้เด็กนะคะเสพสื่อตามลำพังนั่นเองนะคะ เยาวชนควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนค่ะ ฝากเพื่อนๆตั้งใจเรียนกันนะคะ เวลาพูดเวลาเขียนก็ใช้คำสุภาพ จะไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงในสังคมค่ะ
การแก้ปัญหาการใช้ Hate Speech ต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว คนในครอบครัวควรหันมาเปิดใจรับฟัง และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พูดคุยกันด้วยเหตุและผล เคารพความเป็นคนที่เท่าเทียมกัน และที่สำคัญไม่ตัดสิน เพราะไม่มีสิ่งไหนที่เรียกว่าผิดหรือถูก ไม่มีดำหรือขาว ไม่มีซ้ายหรือขวา จึงควรพูดคุยด้วยความกรุณา โดยยึดหลักสัมมาวาจาเป็นที่ตั้ง ชี้ให้เห็นโทษของการใช้ Hate Speech ทั้งในโลกความเป็นจริงและโลกเสมือนจริง ที่เมื่อเกิดขึ้นกับใครหรือผู้ใด ก็ส่งผลกระทบและความเสียหายต่อสัมพันธภาพต่อกัน สัมมาวาจาจึงเป็นทางออกที่ดีที่จะแก้ปัญหานี้ได้
ถ้าเราเริ่มต้นทำให้สถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นสถาบันเล็กที่สุด และเราต่างตระหนัก และให้ความสำคัญสถาบันครอบครัวที่เล็กที่สุด ให้แข็งแรง ให้เข้มแข็ง และให้อบอุ่นที่สุด จะเป็นฐานกำลังที่สำคัญจากรากหญ้ารากแก้ว ที่จะทำให้สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคมของเราเนี่ยมีความสุขที่สุด
สัมมาวาจาเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับการพูด พูดความจริง ไพเราะอ่อนโยน ถูกต้องตามกาลเวลา สถานที่เป็นธรรม เมื่อพูดออกไปแล้วไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ก่อให้เกิดโทษในภายหลัง
ในสังคมที่มันกำลังเกิดวิกฤตเนี่ยก็ขอให้เราใช้ถ้อยคำที่สื่อสารถึงกันด้วยภาษาที่เป็นภาษาสุภาพภาษาดอกไม้ อย่าใช้ภาษาที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วก็ทำให้เกิดโกรธเกลียดกัน ก็คือการใช้ภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงฟังแล้วไม่สบายใจ ในสังคมปัจจุบันที่มันมีข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะคัดกรองข่าวข่าวสารข้อมูลที่มันเป็นจริงและเป็นประโยชน์ เพื่อนำมา เผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้รับทราบ ส่วนเราท่านทั้งหลายที่ติดตามข้อมูลข่าวสารก็ต้องใช้ความพินิจพิจารณาว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอย่างไรอย่าสักแต่ว่าเสพข้อมูลแล้วก็นำเอามาคิดปริวิตกทำให้เราเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ
ความปรารถนาดีต่อกัน การเอาใจเขามาใส่ใจเรา ยังคงเป็นคติธรรมที่สังคมไทยควรรักษาเอาไว้ การใช้สัมมาวาจาตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา จึงเป็นทางออกของการแก้ปัญหา Hate Speech ที่ดีที่สุดของเยาวชนและสังคมไทย